เอ๊ะ กดlike กดshare กด subscribe ให้ช่อง AYAMA Capital ของเราด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา อ่า แล้วก็ข่าวดีค่ะ ช่องของเรามีเวลาลงคลิปอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ดูรายละเอียดตามปกได้เลย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ AYAMA Capital นะคะ วันนี้เรามาอยู่กับ deck profile ของ clan ชาโดว์ พาลาดินนะเห็นตัวเริ่มก็รู้แล้วใช่ไหมว่าเป็นสายอะไร แล้วก็เหมือนจะเป็นสายที่ได้ของใหม่ด้วยเนาะอย่างเจ้าไมเทิร์นนั่นเองอ่ะก็คือสายของเจ้าตัวนี้เลยคาเลซอสดากอนนั่นเองนะคะอ่ะก็เป็นชาโดว์พาลาดินสายใหม่ในบล็อก วี อี บี สิบสอง นั่นเองนะคะ ก็จะมีความสามารถในการลุกตีเพิ่มขึ้นได้แถมยังมีพลังโจมตีที่รุนแรงด้วยอ่ะเดี๋ยวพี่ย่าจะไม่ให้ดูกันเลยว่าใน deck คาเลซอสดากอนของพี่ย่าหลังจากที่มีไมเทิร์นอัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยใส่อะไรลงไปใน deck บ้างนะคะ ก็เริ่มที่ตัวแรกเลยตัวเริ่มนะคะอัศวินผู้ฉายแววนะคะ เป็นดาวิดใส่มาหนึ่งใบเพราะตัวเริ่มใช้ใบเดียว มาถัดมาจะเป็น Critical Trigger นะคะ ก็จะเป็นคีอันไหนก็ได้สี่ใบก่อน มาถัดมาค่ะจะเป็นคีอีกใบหนึ่งค่ะ Grim Revenger นะคะ ใส่มาสี่ใบ แล้วก็เรายังไม่หมดแค่นั้นค่ะ Critical Trigger อีกค่ะ Dark Side Trumpeter นะคะ ใส่มาอีกสี่ใบอ่ะก็จะเป็นคีสิบสองแหละ แล้วทุกคนก็เดาไม่ผิดค่ะว่าใบต่อไปสี่ใบสุดท้ายก็จะเป็น Heal Trigger นะคะ ใส่มาสี่ใบ ก็จะเป็นครีสิบสอง Heal สี่ เพราะว่า deck เราเนี่ยเน้นเก่งที่ vanguard พอสมควรเลย เนื่องจากพลังแรงกับตีไหลรอบด้วยเนาะ อ่าทำให้เราเนี่ยต้องอัดคีมากให้ อ่าทำให้ vanguard เราเก่ง แล้วก็ไปเพิ่มจำนวนเกรดหนึ่งอย่างเจ้าใส่ไปนี่มา พี จี เกรดหนึ่งค่ะ แม่มดแห่งการลบล้างเบล่าใส่มาสี่ใบ อ่าเป็นการเพิ่ม พี จี เป็นที่ของเกรดหนึ่งเพิ่มด้วยนั่นเอง มาถัดมาค่ะบูเอสปาด้าดากอนนะคะ ใส่มาสี่ใบ ไม่ต่อมา จอมเวทแห่งรากที่มัดพันอวันกินนะคะ นี่คือ My Turn ใหม่ของเรานั่นเองอวันกินขออนุญาตแนะนำ skill นะคะ เนื่องจากเป็นการ์ดใหม่เนาะสาทุกคนที่ยังไม่รู้ skill ใบไหนกลับไปย้อนดูคลิปคาเดซอสอันเก่าได้นะคะ พี่ยาอธิบาย skill ไว้เรียบร้อยแล้ว อย่างเจ้าอวันกินตัวนี้ค่ะเป็นใบใหม่ขออนุญาตแนะนำ skill อวันกินนะคะอวันกินมีความสามารถ auto เมื่อถูกทิ้งจากมือ ใน turn คุณดูการ์ดสามใบบนสูงกองการ์ดนะคะนำการ์ดไม่เกินหนึ่งใบจาก drop zone นะคะ อ่าเอาลง drop zone แล้วก็นำที่เหลือไปเรียงไว้ใต้กองการ์ดอ่าก็ไม่เกินหนึ่งใบไม่เลือกลงก็ได้ ความสามารถอีกอย่างหนึ่ง continue ใน drop zone ถ้าในขณะที่ unit นี้จะถูกบายเป็นค่า cost ของคาเดซอสดากอนถ้ามีเกรดหนึ่งอยู่ใน bind zone แล้วเจ็ดใบหรือมากกว่า เจ้าตัวนี้จะบายหนึ่งใบและแทนเจ็ดไปเลยอืม ใบเดียว ตอบโจทย์แก้ปัญหาได้ทุกอย่าง ไม่ถัดมาค่ะ จะเป็นตัวเปิดห้าหาเกรดสามอัศวินผู้โหยหาบราเวน ใส่มาสี่ใบ ใบต่อมาเป็นแม่มดสัพพัญญาอาเลียนด็อกใส่มาสองใบ ก็ใบนี้เป็นใบใหม่ มีความสามารถ active ที่ช่อง rear guard นะคะ ความสามารถของมันก็คือเอากล้องโฟกัสก่อน บอกว่า soul blast หนึ่ง rest ตัวเองและ unit หนึ่งใบบวกหมื่นเอาไว้ให้ vanguard ได้แหละบวกหมื่นเก่งมาก มาถัดมาตัวหนึ่งเกรดหนึ่ง promo ค่ะ เป็นไฟซอสดากอนก็เอาไว้ฆ่าตัวเองทิ้งลง drop เพื่อให้มีเกรดหนึ่งก็ไม่มีอะไรค่ะทำไมไม่ใส่นีวานก็เกรดหนึ่งใบใหม่เก่งกว่า เราใช้ใบใหม่ดีกว่าเนอะเอาที่นีวานออกไปแล้วก็มาใส่ปีกดำใส่พวกนี้เห็นดีกว่า พี่ย่ามองว่าแบบนี้ดีกว่า ก็นี่ก็จะเป็นเกรดหนึ่งทั้งหมด สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง สี่ สี่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าใบนะคะ ตามมาที่เกรดสองดีกว่า เกรดสองของเราก็จะเป็นตัวเดิมค่ะโมริออนสเปียร์ดากอนนะคะ ใส่มาสี่ใบเหมือนเดิม ตัวเก่งของเรา มาถัดมาจะเป็นตัวของ Dark Sprite Dragon นะคะ ใส่มาสี่ใบเหมือนกัน เกรดสองใบถัดไปพี่ย่าใส่มาเพื่อเหลี่ยม ประมาณว่า อ่าเขาเรียกว่าไงอะลองเชิง อ่ะ กับเจ้าตัวนี้ อัศวินแห่งอำนาจดินมา ก็เมื่อโจมตี vanguard ไม่ hit ถ้าในการต่อสู้นั้นไม่มีการ call guardian counter blast ยิงหนึ่ง damage ก็ อย่างอีกฝั่งอะมือหมดใช่ไหม แล้วอีกฝั่งคิดว่าโอ๊ยตัวนี้ตีไม่เข้ารอดแล้ว เปล่าครับผม เปล่าค่ะ <laughs> เปล่าค่ะ ตีห้าพันไม่มีการ call guardian ขออนุญาต counter blast หนึ่งยิง dam แพ้ไปเลยก็ได้นะคะ ก็เพราะว่าคาเลซอของเราเนี่ยค่อนข้างดุดันที่ vanguard แล้วก็เก่งใช้ย่อย rear แล้วก็มีพลังสูงด้วย ก็ทำให้อีกฝั่งนี้มือหมดได้เลยทันทีนะ นี่ก็จะเป็นเกรดสองพียาค่ะ ใส่มาสิบใบเกรดสามค่ะคาเลซอสดากอนใส่สี่ใบเพียวๆเลย ไม่มีอะไรเลยใส่แค่สี่ใบเท่านั้น อ่ะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูที่วิธีการเล่นของ deck คาเลซอสที่ได้ promo อวันกินมาเลยดีกว่าค่ะ เข้าสู่ที่วิธีการเล่นนะคะขออนุญาตนะคะ พี่ยายาขออนุญาตเซตมือไว้แบบนี้นะ ส่วนกองจะให้อยู่ในลักษณะการสุ่มในการจะสับก่อนเลย อ่ะ ขึ้นกองไป ขอเป็นฝ่ายเริ่มก่อนด้วย เพราะว่าเราเริ่มก่อนเราเก่งมาก เข้า turn จั่วการ์ดหนึ่งใบค่ะ พี่ยาก็จะได้เป็นตัวของบูเอสปาด้านะคะ skill บูเอสอาตัวเริ่มก่อนจั่วหนึ่งใบ skill บูเอสปาด้านะคะ ดูสามใบบนสุดของกอง แสดงการ์ดที่ติดชื่อคาเลซอสหรือโมริออนสเปียใช่ไหม ใช่ หรือ <laughs> โมริออนสเปียถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว อ่า มีคาเลซอสเอาขึ้นมือที่เหลือส่งลง drop zone อ่า ก็ถือว่าเราดวงดีใช่ย่อยเลยนะ ได้คาเลซอสมาด้วย เราเริ่มก่อนก็มีอะไรเราผ่านได้เลย turn อีกฝั่งเราก็จะเจ็บหนึ่ง damage เพราะว่าอีกฝั่งตีเข้า turn จั่วหนึ่งใบจะได้เป็นตัวนี้ค่ะ โมริออนสเปียร์ดากอน skill ของโมริออนสเปียร์ดากอนค่ะ กด text active เลย soul blast การ์ดเกรดหนึ่งไปนะคะ เพื่อถม drop ทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบ พี่ยาจะทิ้งเป็นอวันกินอ่ะจากนั้นค่ะ เจ้าตัวของตัวนี้จะได้จั่วหนึ่งใบ อืม โอ้จั่วสวย แล้วได้พลังเพิ่มขึ้นหนึ่งหมื่นเพราะเราทิ้งเกรดหนึ่งนะคะ ต่อมาเราสามารถเฮได้ด้วยการลง อัศวินผู้โหยหาบราเวน เปิดห้าหาเกรดสาม อุ้ยเจอด้วย สุดยอดจริงๆ ครบสี่ใบแล้วหนึ่งสองสามสี่อยู่บนมือด้วย โอเค ครบเรียบร้อย พี่ยาย่าก็จะทิ้งมือหนึ่งใบนะคะ จากตัวของบราเวน โอ้ยพี่ยาย่าลืมกด skill ตัวนี้เลย จากการทิ้งคอร์สอ่า นิดหนึ่งนิดหนึ่งพี่ยาขอนิดหนึ่งอ่ะสามใบ เกรดหนึ่งลง drop อ่าสองใบเลยเอ้ยเลือกหนึ่งใบอ่ะเลือกใบนี้ลง drop ที่เหลือเรียงกอง ขอโทษนะพี่ยาขอโทษลืมลืม skill อวันกินถูกทิ้งเป็นของบอยอสเปียข้ามไปนิดนึงอ่ะไม่เป็นไร ถือว่าทุกคนให้อภัย แล้วเจ้าตัวนี้มีเกรดหนึ่งใน drop zone นะคะ เป็นจำนวนสามใบบวกห้าพันด้วยเวลาตี จากนั้น อ่า skill เราหยิบสามเราทิ้งมือมาทิ้งอวันกิน skill วันกินถูกทิ้งจากมือค่ะเปิดอีกสาม โหเลือกอะไรดีล่ะ นำการ์ดไม่เกินหนึ่งใบลงดำอ่าลง drop zone อืมยากนะเนี่ย อ่ะเอาตัวนี้กันถือว่าเป็นการรีดกล่องที่เดี๋ยวเรียงใต้กองไป แล้วก็ลงเจ้าตัวนี้ค่ะเป็นดักไพดากอนลงสนามค่ะได้พลังเพิ่มขึ้นห้าพัน ปึ๊บ จากนั้นสามารถทิ้งการ์ดสามใบผสมกองถ้า vanguard อ่าทิ้งสามใบผสมกองเลยหนึ่ง สอง สามโอเคยูมีเกรดหนึ่งด้วยแล้วก็ ถ้าการ์ดเกรดหนึ่งถูกส่ง drop zone ด้วยเราได้ counter blast จั่วอ่ะพี่ยาก็จะ counter blast หนึ่งจั่ว จั่วหนึ่ง เก็บไว้แห่ตอนเราขึ้นเกรดสามเจ้าใบนี้ตอนนี้จะมีเกรดหนึ่งใน drop zone ทั้งหมดหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกไปแล้ว อืม ขออนุญาต เก็บใบที่ไม่ใช่เกรดหนึ่งแล้วเอาเกรดหนึ่งวางในสภาพ rest แบบนี้แล้วกันอ่ะ ทีนี้ก็จะทำการโจมตีแบบคาเดซอสแบบรุนแรงแล้วแบบรุนแรงจริงๆ หมื่นห้า สองหมื่นได้เช็ค ไม่มี หมื่นสามแบบนี้ก็ว่าไปแล้วก็อีกฝั่งเนี่ยเขาจะเริ่มตีแล้วแหละ ร้อยทั้งร้อยค่ะอีกฝั่งจะตีเกรดสองแล้วก่อน โดยที่ไม่ให้เกรดหนึ่งเราตกตก แล้วก็เจ็บหนึ่ง damage ไปนะคะอ่าโอเคไม่มีอะไรเขา turn จั่วค่ะ เป็น heal trigger ด้วย ride เป็นคาเลซอสดากอน force one เลย ที่ vanguard เพราะว่าเราใส่คีสิบสอง แล้วก็ skill ดูสามใบ โอ้โห อันนี้คือกรณีนี้คือดวงไม่ดีจริงๆนะคะ สลับกองด่วนเลยค่ะไม่เจอที่ไม่เจออะไรเลยแล้วก็ยังดีนะที่เราเล่น force หนึ่งเราเลยได้พลังด้วยถ้าเมื่อกี้นี่เราเล่น force สองคือตายเลย ก็ไม่ได้พลังอะไร อันนี้ก็จะบวกห้าพันอยู่เหมือนเดิม นี่ก็จะขอเจ้าใบนี้ไปค่ะอย่างตัวของบูเอสปาด้าเพื่อให้เลนนี้มันตีหมื่นแปดบูเอสปาด้าดูสามใบค่ะ ไม่มีอะไรเลย ก็ไม่ได้แสดงแล้วก็ลง drop ไปปกติเป็นคีสองใบด้วยเสียดายมาก ก็จะมีเกตหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดใบละ อืม พี่ยาก็จะลงใบนี้ด้วย skill ค่ะ retire ตัวเอง เลือก unit สองใบ drop พลัง ห้าพัน นะคะ เราจะให้คาเรซอสตีออกที่ ยี่สิบแปด แล้วก็บูเอสปาด้ามี drop ห้าใบเมื่อกี้นะจะบวกหมื่นนะ จะเป็น สิบแปด ใช่ไหมพี่ยาก็จะปัดให้บูเอสปาด้าเนี่ยเป็น สองหมื่นสามพัน บวก ห้าพัน เอาหมื่นนี้ดีกว่า หมื่นห้าพัน นี่บวก ห้าพัน ก็จะเข้า battle แล้วค่ะ เตรียม drop หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะต้องยอมเสียอวันกินไปหนึ่งใบนะคะ เตรียมเจ็ดใบไว้เลย อันนี้เป็นมือนะพี่ย่าก็จะเอาข้างนี้ตีก่อนหมื่นสาม แล้วก็ van ตี สิบสาม ยี่สิบสาม ยี่สิบแปด vanguard twin drive check ค่ะ second check คิค่ะ อ่า อยากกดดันไหม อยากกดดันก็พลัง van ก็ได้ คิ van ตอนลุกมา แล้วก็หนึ่ง counter blast ค่ะ ใบ drop เจ็ดใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ต้องยอมเสียวันกินนะคะ เพราะ drop ไปอื่นไม่ขึ้นเลย ลุกคาเรซอสค่ะ แล้วก็ตีใหม่ สิบสาม ยี่สิบสาม สามสิบสาม สามสิบแปด สองคิได้เช็ค ไม่มี และนี่ตีสองหมื่นแปด ค่ะ แล้วก็จบ turn เรา ด้วยการที่เล่นอย่างเงี้ย แรงดี ใช้ย่อย ใช้ได้ ปล่อย dam ค่ะ หนึ่ง damage สักสอง damage พอแล้ว แล้วก็เริ่มการ์ดได้แล้ว <laughs> แล้วต้องเริ่มการ์ดได้แล้วนะ อาจจะนี้ไป อาจจะ โดนตีแรงมา โดนตีข้าง ก็ว่าไป ก็จะเริ่ม turn stand จั่วหนึ่ง ride คาเรซอสดากอน ที่เดิม หนึ่ง สอง สาม อื้อหือ รอบนี้รวย <coughs> สองใบเลยค่ะ อ่าละ deck ก็จะเหลือแต่ trigger แล้ว รวยมาก บวกไปสองหมื่นเกรดสอง เกรดหนึ่งสองใบ ลงค่ะ skill หนึ่ง สอง สาม โอ้โห เสียดายจัง เสียดาย trigger จัง <coughs> ไม่เป็นไร บวกหมื่นไป ลงเป็นห้าหาสาม โอ้ trigger เริ่มมาแล้ว ไม่มี บวกห้าพันด้วย มี drop เกรดหนึ่งถึงหรือเปล่าดูสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าใบถึงค่ะ โอเค เราเอาแค่วันกินไปใบเดียว เพราะว่ารอบนี้เรามีเจ็ดใบแล้ว <coughs> สลับตำแหน่งดีกว่า พี่จะเอา van ออกก่อนนะคะ สิบสาม ยี่สิบสาม สามสาม สี่ สาม ห้า สิบสาม vanguard เลงได้เช็ค second check ยังบอดอีกเหรอ <coughs> จบการต่อสู้ที่คาเรซอสโจมตีค่ะหนึ่ง counter blast อืม เจ็ดใบนี้แทนเจ็ด ลุกค่ะ ยี่สิบเอ็ด สิบสาม ยี่สิบสาม สามสาม สี่สาม ห้าสาม ได้เช็ค ถ้าเขาไม่กาดเพราะแรงเกินก็ออเวนก็ชนะแล้วเนาะ ช็อตเนี้ยน่าจะชนะแหละ หรือไม่ก็ลงข้างก็ได้ ถ้าสมมุติลงข้างมันจะเป็น ยี่สิบแปด สองขี แล้วเราก็จะหนักหน่อยเธอนี้เราต้องเจ็บแดงอ่ะโอเคเจ็บเป็นขีได้อยู่ ไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็ต้องไล่กาดแหละ ถ้าสมมุตินะ ไล่ขาดไล่ขาดโอเคจนเราไม่เหลืออะไรอ่ะเราเข้า turn สมมุติเรารอด จนหนึ่ง ride คาเรซอสดากอน ฟอสที่เวียนเหมือนเดิมหนึ่งสองสามไม่มีอะไร เราจะเช็คกองตัวเองได้ด้วยนะอุ้ยกองเหลือ trigger สามใบเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ไม่แย่ เลื่อนลงมาค่ะ ขอ โมเดลสเปียโซบัสหนึ่งใบ ทิ้งมือหนึ่ง จั่วหนึ่ง โอเคเราไม่จั่ว trigger เท่ากับว่ากองจะมี trigger เหลืออยู่บวกห้าพัน vanguard เราไม่เจออะไรเราก็ไม่บวกนะ ก็เอา van หวดเลย สิบสามยี่สิบสามสามสามสี่สามได้เช็ค นี่เนี่ย ลง van ทั้งหมดอย่าคิดเยอะค่ะเพราะว่าเขากาดไม่อยู่หรอกนี่เนี่ยไม่มีอะไร จบการต่อสู้นะคะถึงมีไหมมีไหมอามีอวันกินนี่ หนึ่ง counter blast ค่ะบาย ลูกค่ะ ด้วยการที่เราไม่อยากให้เขากาดง่ายเราก็ต้องเอาข้างตี สองหมื่นหนึ่ง เอามือเขามาให้ง่ายที่สุดเลยนี้เก็บไว้รอ trig เผื่อเขาจะกาดแวนเราได้สิบสามยี่สามสามสามสี่สิบสามสิบสามยี่สามสามสามสี่สามห้าสิบสามสองคีได้เช็ค สุดยอดได้คีด้วย ถ้าเขา วัดได้เข้า เราให้แวนแต่ถ้าเขาบอกว่ามิดแล้วข้างเขาจะกาดไม่ได้แล้วก็ไปลงข้างนะคะ ก็จะเป็นสิบแปดยี่แปดบวกห้าพันสามสิบสาม สามสี่สามสองคีฮะตายแล้วนะเพราะเราตีแรงอยู่นะถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ไดโมจริงๆก็ตายได้เลยนะ โอกาสตายสูงมากก็อย่าลืมเอาคาเดซอสนะคะไปเล่นกันไปจัดเล่นสนุกๆกันนะคะจาก deck meme ก็เปลี่ยนเป็น deck ไม่มีมก็ได้เปลี่ยนเป็น deck ไม่มีมแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีมทีเดียว ก็ เล่นได้เล่นได้ดีกว่าเดิมถามว่าเก่งขึ้นเยอะไหมอ่ะมุมมองภาพรวมคือเก่งขึ้นเยอะถามว่า meta ไหมไม่ค่ะพี่ยามองว่าไม่ค่อนข้างยาก ยากจริงๆยากมาก อ่า เล่นสนุกสนุกกับเพื่อนๆเล่นงานแข่งขำๆชิวๆไม่คิดอะไรมากเป็น deck ที่เล่นสนุกได้โอเคเลยแต่ถ้าอยากจริงจังในงานแข่งขอไม่แนะนำดีกว่านะพี่ย่าไม่แนะนำนะถ้าจะเอาไปงานแข่งแบบจริงจังก็เป็นตัวเลือกอื่นดีกว่าให้ deck อื่นดีกว่าเนาะ อ่าสำหรับวันนี้พี่ย่าก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้ลาไปพร้อมกับ deck คาเลซอสนะคะที่เติมอวันกิน promo ใหม่แล้วค่ะบ๊ายบาย